ไป
เขาเอาเดมอนไปทำอะไร
เขาเอาเดมอนไปกรุงเทพ
เขาจะเอาเดมอนไปกรุงเทพ
ไม่ใช่ เขาเอาเดมอนไปหอมแก้ม
เขาจะเอาเดมอนไปหอมแก้ม แล้วทีนี้เดมอนยอมไหม
เดมอนไม่ยอมแล้ว เดมอนแล่น
เดมอนไม่ยอม เดมอนวิ่งหนีเหรอ ผู้หญิงจะหอมแก้มเดมอน ผู้หญิงอยู่ ป.ไหนลูก
ป.ห้องครูขิง
อ๋อ ป.ห้องครูขิงเหรอคะ โอ้ สวยไหม สวยไหมคะ สวย แต่ว่าเดมอนไม่ยอมให้เขาหอมแก้มใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวคุณครูจะถามว่าจะหอมแก้มเดมอนทำไม เนาะ โอ้ แล้วเขาทำยังไงนะ เขาทำยังไง เขามาจับหรือว่าเขามาทำยังไง
มาจับ
พี่ระดาไหมล่ะ พี่ระดาไหม ใช่พี่ระ